สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า ตาชนบทมาแล้ว วันนี้ยายจะพาเพื่อนๆมาเก็บดอก ฟันสิงโต ฟังเสียงนกร้องนะ ชมบรรยากาศตอน 10 โมงเช้า ดูหญ้ามันเริ่มเขียวขจีแล้วเพื่อนๆอุ้ยดูว่าจะรดน้ำผักไม่ได้รด เดี๋ยวเก็บฟันสิงโตแล้วค่อยรดน้ำดีกว่า เก็บฟันสิงโตแล้วไปล้างให้มันสะเด็ดน้ำเดี๋ยวค่อยมารดน้ำเนาะยายจะพาเก็บดอกฟันสิงโตไปเขาเรียกว่าอะไรนะทำน้ำผึ้งเยอะมากเลยนี่ เห็นไหมมันแพร่เชื้อไปหมดเลยนี่เห็นไหมนู่นไม่รู้ว่าจะมองเห็นหรือเปล่าเหลืองอารามอยู่ทางนู้นนู่นมันทั้งนั้นแหละนี่ ดูดีนะนี่มันมีหญ้าแถวบ้านยายมันมีหญ้าถ้ามันไม่มีหญ้าถ้ามันดินล้นล้นล้วนล้วนถ้ามันดินล้นล้นล้วนล้วนแบบในสวนนะโอ้ยรากมันลึกด้วยนะเพื่อนๆรากมันลึกทำลายยากนอกจากฉีดยาเนี่ยแถวนี้นะยิ่งเยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้นทุกปีทุกปีเนี่ยขยายใหญ่ขึ้นทุกปีทุกปี มา ยายจะเอาช่วยยายนับหน่อยเด้อจะพูดไหมเนี่ย พูดเดี๋ยวมันลืม สูตรมัน200เอ้ยสูตรมัน500ดอกยายเอาแค่ครึ่งหนึ่งพอ เพราะว่ามันเยอะเกิน5ไปเก็บโอ้ยแถวนี้เอาไว้เชยชมดีกว่าเนาะเดี๋ยวไปเก็บข้างหลังนู่นไปเก็บตรงข้างหลังนู่นไปเก็บตรงที่มันมีน้อยๆนานดูจะเก็บก็เสียดายอีก <laughs> จะเก็บก็เสียดายอีกเดี๋ยวดูเอาเด้อ5 1 2 3 4 10 15 20 25 30 35 ทำไมกล้องยายมันมีแสงอยู่อ่ะ ทำไมมันมีแสงอยู่อ่ะ ทำยังไงไม่ให้มันมีแสง อย่างนี้บ่ ปิดบ่ เท่าไหร่แล้วล่ะเมื่อกี้ อู้ เนาะ <laughs> ไม่บอกกันมั่งเลย โอ้ย ขอเก็บก่อนเด้อ ไม่ไหว ไม่ไหว มัวแต่คุย แล้วมันจะรู้ได้ไงว่าเท่าไหร่ เท่าไหร่นี่ 30 บ่ เดี๋ยวค่อยไปนับต่ออีก อันนี้มันคร่าวๆ นับไปเฉยๆ กลัวมันเก็บไปเยอะ กลัวมันเก็บไม่ถึง เนาะ 30 40 เมื่อกี้ 35 เมื่อกี้ 35 ไม่ใช่ 30 อันนี้ยายเก็บให้ดูน้อยๆ นิดๆ น้อยๆ ดอกนี่มันจะหอม หอมเหมือนเก๊กฮวยนะเพื่อนๆ เนาะ จะหอมคล้ายๆ เก๊กฮวย ทำน้ำผึ้งก็ไม่ได้ทำอะไรหรอก ใส่แค่น้ำตาลเพื่อนๆ เพราะดอกนี้มันหอม มันหอมเหมือนน้ำผึ้งแล้วอะ มันหอมเหมือนเก๊กฮวยแล้ว เหมือนน้ำผึ้งเด๊ะเลย ถ้าไม่บอกไม่มีใครรู้นะ ว่าทำจากอันนี้ ดอกไม้อันนี้มันก็ผึ้งมาผสม อะไรนะ ผึ้งมันก็เอามาจากดอกไม้นี่แหละเนาะ ไปทำน้ำผึ้ง แต่มันเอาหลายๆ อย่างมารวมกัน อันนี้เรามีแค่ดอกเดียวเนาะ แล้วยายขอเก็บก่อนเด้อ <sighs> เมื่อยแล้ว คุยด้วยเก็บด้วยมันเมื่อยเด้ <laughs> คุยด้วยเก็บด้วยมันเมื่อยเด้ ด้านนู้นเดี๋ยวยายเก็บตรงนี้แล้วก็ไปเก็บด้านนู้น ข้างหน้าบ้านไม่เก็บหรอก ด้านนู้น เดี๋ยวมันไม่พอก่อน เดี๋ยวค่อยไปเอาด้านหน้า เดี๋ยวขอเก็บแป๊บหนึ่ง นี่ พอมันสุกแล้วมันจะเป็นอย่างนี้ พอมันแก่แล้วเนี่ย นี่ใบมันนะ ไอ้ดอกมันนะนี่ นี่ แล้วมันก็จะปลิวไปเรื่อย เห็นไหม เม็ดมันนี่ ดำๆ นะนะ เม็ดดำๆ นี่ มันก็จะปลิวนี่ นี่ ไปเรื่อย เนาะ คิดดูอะ คิดดู คิดเอานะ เนาะ นี่มันแก่แล้ว เนาะ ไปๆ มาๆ ก็ยายมาเก็บตรงนี้แหละ ตอนแรกว่าเสียดาย ตอนแรกว่าเสียดาย เอาไว้ให้อวด FC เวลามัน เพราะว่าปีนี้มันไม่มีแกะ ถ้ามีแกะยายก็จะเก็บเอาแถวนี้แหละ เพราะว่าเดี๋ยวแกะก็มาเหยียบทิ้ง ทีนี้มันไม่มีแกะ ยายก็เลยอยากให้มันออกดอก <laughs> อยู่นานๆ จะได้อวด FC บ่อยๆ แต่มันก็ออกดอกตามมาเรื่อย เห็นไหมนี่ ข้างล่างนี่ นี่ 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 นะ ต้นหนึ่งมันมีหลายดอก เนาะ ใครอยากได้น่ะไม่ต้องให้ยายเอาไปให้เด้อยายปีที่แล้วเก็บไว้จะเอาไปให้แล้ว มันก็เลยมีคนพูดยายก็เลย ไม่เอาดีกว่า หาซื้อเอาตามเน็ตเด้อเพื่อนๆในเน็ต ในอินเทอร์เน็ตยายเห็นเขามีขายอยู่ นั่นแหละไปหาซื้อเอาตามเน็ต มันไม่แพงหรอก ที่เมืองไทยมันขึ้นนะ แต่ว่ามันจะรอด ไหมยายไม่รู้ เพราะว่ายายเคยเอาไปแล้ว ไม่ได้ตั้งใจเพาะหรอก มันไปร่วง มันขึ้นเอง เนาะ มันขึ้นเอง ถ้าจะปลูกกินใบนะ ปลูกได้ แต่ดอกยายไม่รู้นะเพราะว่ายายไม่ได้ ดูแลเขา ยังไม่ได้รดน้ำ เพราะว่ายายไปอยู่แค่4 เดือน ไปอยู่แค่4 เดือนน่ะ แต่มันขึ้น บ้านเราขึ้นแต่ว่าจะรอดหรือไม่รอดไม่รู้ ก็ลองสั่งทางเน็ตมาปลูกดูเนาะถ้าใครอยากปลูก ยายว่าจะไม่เอาไปแล้วพวกเมล็ดผักผลไม้ มันไม่ใช่ว่าจะเอาได้ไปได้เฉยๆนะเพื่อนๆจะบอกให้ ทุกอย่างอะ ไม่ว่า ผักไม่ว่าผลไม้ เขาไม่ได้ให้เอาเข้าประเทศเด้อประเทศไทยเรานะ เขาห้ามนะแต่เราก็แอบเอาเข้าไป เนาะ เพราะว่ามันกลัวไปแพร่เชื้ออะไรอย่างนี้แหละเนาะ ทั้งผักทั้งผลไม้นั่นแหละ แต่ทุกอย่างเราก็แอบเอาไปนั่นแหละ ยิ่งยายเอาไปแล้วยายทำคลิปด้วยอย่างนี้มันก็ไม่ปลอดภัยสำหรับยายเนาะสมัยก่อนยายแอบเอาไปได้เนาะ แต่เดี๋ยวนี้เรา ทำคลิปด้วยเราก็ ไม่ค่อยอยากเอาอะไรไปแล้วเพื่อนๆ ถ้าเขาตรวจเจอซวย นะ ไป พูดไปด้วยเก็บไปด้วยหายเหนื่อยเลย พี่เหมือนทำอะไรเนาะพี่เหมือนนู่น เดี๋ยวเขาได้เท่าไรแล้วใครนับให้ยายมั่งได้นับไหมเนี่ย ได้นับไหม <laughs> เลือกเอาแต่ดอกใหญ่ๆ ปีนี้ยังไม่เห็นข้างบ้านเขามาเก็บ สงสัยไม่เก็บมั้งปีนี้ ไปผ่าตัดตามา สงสัยเขาไม่ได้ทำแล้วมั้ง ทุกทีเขาจะมาเก็บเนาะ ไม่รู้ได้เท่าไหร่แล้ว โอ้ย ตรงนี้เก็บตรงนี้ต้องระวัง ตรงนี้มันเยอะ ตำแยนะ <laughs> นี่ตำแยทั้งนั้นเลย วันก่อนก็มาเก็บตรงนี้แหละไปทอด เอ้ย มันเยอะจริงๆเลยเนาะ โชว์ดอกโบย ดู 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 ดูนี่ ดู ดู เดี๋ยวยายขอไปนับก่อนเด้อ <laughs> ขอไปนับก่อนว่ามันได้เท่าไหร่แล้วเนาะ เดี๋ยวไปทำ เดี๋ยวยายไปล้างทิ้งไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยไปทำกัน ล้างให้มันสะเด็ดน้ำก่อน เดี๋ยวยายจะมารดน้ำผักก่อนเนาะ มา ให้เชยชมนิดนึง ชมไกลๆ ชมไกลๆ นะ นี่แหละคือดอกฟันสิงโตเนาะ ผึ้งมาเยอะแยะเลยเนี่ย เห็นไหม สวยจริงๆนะ มันเยอะเนาะเพื่อนๆเนาะ เยอะจริงๆ จ้า แค่นี้แหละเพื่อนๆ คิดถึง คิดถึง คิดถึง